โรงเรียนของเราควรจะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยใช่ไหมคะ อาจจะมีเหตุการณ์ต่างๆ ที่ซ่อนอยู่ก็เป็นได้ ถ้าเราพบเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนี้ เราจะไปแจ้งใครล่ะ งั้นเราไปดูตัวอย่างเหตุการณ์กันเลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาศิลปะ ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีตามจินตนาการ นักเรียนมีสีกันไหมคะ
หนูมีค่ะ มี 36 สีค่ะ แม่ส่งมาจากต่างประเทศค่ะ ประเทศอิตาลีค่ะ นี่ทุกคนดูดิ ดูสีเราดิคะ สวยมากๆเลยค่ะ โอ้มัน Amazing มากๆเลยนะคะ โอ้ยนี่เป็นเทนมีสีแค่นี้เหรอเนี่ย
ใช่ อยากว่ามันนักเลย
นี่พวกเธอมาดูเร็ว
มาดูเร็วเขาไม่มีเงินซื้อสี
โอ้เขาไม่มีเงินซื้อสี ดูสีพวกเราสีมันเยอะมากๆเลยเนาะเออดูเป็นเทนดิ ไม่เห็นมีเลยใช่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 สี
อะไรวะ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
โอ๊ยปวดท้องจังเลย ไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า
มีใครอยู่ไหมคะ มาส่งของค่ะ ขออนุญาตเข้ามานะคะ
โอ๊ยท้องเสียเหมือนเมื่อกี้ได้ยินเสียงใครเลยอะ ใครนั่งมาส่งเอกสาร กี่โมงแล้วเนี่ย เอ้า โทรศัพท์ไปไหนอะ เอ้า โทรศัพท์ไปไหนอะ วางไว้ตรงนี้นี่
ถ้าเรารู้สึกไม่ปลอดภัย เราสามารถแจ้งผ่านทางแอปพลิเคชัน MOE Safety Center ได้เลยค่ะ